JK โนสวัสดีค่ะ ที่ดินเปล่านะคะ แปลงนี้เป็นที่ดินเปล่าค่ะ พร้อมโอนนะคะ ที่ดินเปล่าขนาด หนึ่งร้อย ตารางวานะคะ ราคาเฉลี่ยอยู่ที่ตารางวาละ แปดพัน บาทค่ะ ตั้งอยู่ที่ป่าไผ่สันทรายเชียงใหม่นะคะ ก็คือทางด้านเจ้าของเดิมเขาแบ่งขายนั่นแหละค่ะทุกท่านแบ่งขาย หนึ่งร้อย ตารางวานะคะ แปดแสน บาท ฟรีโอน ถนนดิน น้ำ ไฟ มีครบ อยู่ใกล้มอแม่โจ้ค่ะ ตำบลป่าไผ่สันทรายเชียงใหม่นะคะ เหมาะสำหรับปลูกบ้านทำที่พักอาศัยค่ะทุกท่าน ไม่ไกลจากแหล่งชุมชนนะคะ การเดินทางก็สะดวกสบาย สงบด้วยนะคะ ไม่พลุกพล่านไม่แออัดค่ะ อยู่ใกล้เทศบาลตำบลป่าไผ่ อยู่ใกล้แม่โจ้กอล์ฟรีสอร์ทแอนด์สปา อยู่ใกล้มหาวิทยาลัยแม่โจ้นะคะ สนใจแปลงนี้สอบถามรายละเอียดหรือนัดเข้าชมแปลงจริงนะคะ แนะนำให้ติดต่อตามเบอร์โทรตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปเลยนะคะ ในวันนี้แอดมินต้องลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ